สวัสดีครับผมเล่าเก่าๆครับวันนี้ผมก็จะมา unbox กีตาร์ให้ได้ดูกันนะครับก็ ซื้อกีตาร์ใหม่นะครับผมแกะกล่องอีกแล้วครับเดี๋ยวเอาเริ่มกันเลยเนาะ ร้อน ลองสิ โอ้ สักครู่นะครับสักครู่ใจเย็นๆนะ มาแล้วครับมาแล้วกระเป๋ามาแล้ว โอ้โห มาแล้วครับ เป็นกีตาร์ Schecter นะครับHellraiser นะครับผม ตัวสีแดง นี่โอ้โหเป็นตัวที่เป็น Floyd Rose ด้วยนะครับ แล้วก็ตัดคอยได้ นี่ให้ดูกันนะครับ โอ้ลูกบิด cover สวยงาม Floyd Rose ตัดคอย เป็นตัวที่ผม หมังไว้นานแล้วนะครับหมังไว้เป็น10 ปีนะครับ หมังไว้นานแล้วโอ้ยสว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 ย หมังไว้นานแล้วนะครับกับตัวนี้ ของที่ได้นะครับก็จะมีคันโยกนะครับมีหกเหลี่ยมไว้ขัน มีสปริงแล้วก็หกเหลี่ยมอีก นะครับผมหกเหลี่ยมกี่อัน1 2 3 4มี4ตัวหกเหลี่ยมแล้วก็คันโยกนะครับแล้วก็กระเป๋า ที่แถมมาก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นกีตาร์ที่ผมหมังไว้หลายปีแล้ว ทำไมถึงว่าอย่างนั้นเพราะว่า เมื่อน่าจะ ประมาณกี่ปีก่อนว่า14หรือกี่10กว่า10ปีนี่แหละครับ แต่ก่อนผมใช้เนี่ย Hellraiser ตัวนี้ ตัวสีดำนะครับตอนที่ยังเป็นปิกอัพ8185อยู่เลยยังตัดคอยไม่ได้นะอันนี้ผม ก็เปลี่ยนอะไรไปเยอะแล้วครับเปลี่ยนกรอบปิกอัพเปลี่ยน volume ใหม่เปลี่ยน ชุดวงจรไม่ได้ทำอะไรเลยนะไม่พังเลย selector อะไรก็ไม่พังครับแต่ผมอยากเปลี่ยนนี้ให้มันเป็นสีเงินให้มันตัด กัน กับสีดำหน่อยนะครับเพราะตอนที่ซื้อมาเนี่ยตัวนี้มันดำล้วนเลยครับหย่องก็ดำดำหมดเลยดำปิดปีเลยก็เลย อยากให้มันตัดหน่อยนะครับโอเค นี่โอ้โห โดนใจมากนะครับ เดี๋ยวเรื่องของเสียงเราค่อยมาว่ากันเนาะกับตัวนี้นะครับ ก็ดีใจ หวังว่าจะไม่มีอะไรอุบิเหตุนะครับผมเดี๋ยววิดีโอหน้าเรามาเจอกันนะครับ วันนี้ก็เป็นรีวิวแกะกล่องก่อนละกันนะครับผมโอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ สวัสดีครับ